โอ้ทำไมไม่จวดจ้านเหมือนแต่ก่อนนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องริวเบาๆนะ นี่อยู่กับ นายหยัดครับ จัดจ้านย่านบ้านกวดครับ กับรถไถจอห์นเดียร์ 5065E ครับ ไม่รู้เจ้า MU 5501 ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ เปลี่ยนรถแล้วครับนี่ โอ้ ไม่แปรดเลย แต่ก็ ยังครองโซนนี้อยู่เหมือนเดิมครับเนี่ย งานเยอะเหมือนเดิมครับ อันนี้ปั้นคันนาครับ เส้นใหญ่ๆยาวๆเลยครับนี่ ย้อนแสงครับ ประมาณ 50 เมตรถึงไหมไม่รู้ 50 เมตรหรือ100 เมตรเนี่ยนะครับ บอก ยาวอยู่ครับ งานไม่มีขาดครับนี่อันนี้โทรตามมาครับนี่ โทรมา ให้ไถนาครับแต่ คันนาได้ครับเลยต้องให้เสริมให้ครับ ผิดพลาดเล็กน้อยครับ อันนี้ ไม่ได้เติมน้ำมันมาครับ คันนาก็ใหญ่ๆครับโอ้ เดียวเลย อันนี้ทำปีเดียวครับ อันนั้น นาผมฝั่งนู้น อันนี้ได้ทำปีหนึ่งครับโอ้ปั้นคันนาด้วยผมขาดทุนไหม ปั้นคันนาใหม่เลยครับ เจ้าของเก่าทำไม่ถูกใจ ทำนา1 ปีนี่ ปั้นให้ใหม่ ปั้นคันนาใหม่ทำคันนาใหม่ FC ว่าคุ้มไหม นา2 ไร่กว่า ทำแค่ปีเดียวครับ <laughs> โอ้ คุ้มไม่คุ้มไม่สนใจครับนี่ ขาดทุนเป็นแสนก็ขาดมาแล้วครับนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับ เฉพาะ ค่าคันนานี่ ตกไปแล้วเส้นหนึ่ง450ขั้นกลางอีกกี่ร้อยไม่รู้ครับ ไถอีก250ครับ2ไร่ก็ตกไป500แล้ว900เกือบ1,100ครับ1,100 พันกว่า ไม่รวมค่าข้าวค่าปุ๋ยอีกโอ้ คุ้มไหม2 ไร่ กว่าครับ ปีเดียว เจ้าของนานี่ได้คันนาใหม่เลย แม่นแนววะล่ะ ไม่กลัวครับขาดทุนเนี่ยวงการนี้ ถ้ามีก็ รอดครับเนี่ย วงการเกษตรกรเนี่ย ถ้าทุนไม่ถึงนี่ นู่นนะครับ นาเข้าธนาคารหมดแล้ว ไม่มีครับกำไรครับวงการนี้ ไม่รู้พูดถูกพูดผิดนะก็ต้องขัดใจใครบางคนก็ต้องขอโทษขออภัย บางคนก็ ไม่พอใจครับ ว่าดูถูก ไม่ได้ดูถูกนะ ถ้าใครคิดว่าดูถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ วงการนี้เข้าแล้วออกยากครับ คนทำเขารู้กันนะครับ ใช้อะไรดังเนาะเนี่ย โอ้ ดับไหมไม่ดับ ช้าๆชิวๆครับ 5065E จอนเดียวเนี่ยเขาดูแรงมันตรงไหน50หรือ65ดูไม่เป็นครับ ส่วนมากจะอยู่แต่กับคูโบต้า ให้ชมคลิปแบบชิวๆไปเลย ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม ลองคอมเมนต์มาครับ ดันคันนา 450 ไถไร่ละ 250 อันนี้ไถไปแล้วรอบหนึ่ง หมดไปประมาณ 700 กว่าบาท ไถรอบแรก อันนี้จะทั้งดันทั้งไถอีกรอบสองครับ ทำปีเดียวครับ คิดเอา FC คอมเมนต์มาครับ อยากรู้ครับ ว่าจะรุ่งหรือจะเจ๊งครับ มันจะได้ถึงแสนไหม ถ้าขายข้าว ไม่ใช่ ไม่ต้องถามถึงแสน มันจะได้กี่หมื่นวะ ได้ถึงตันไหม ได้ถึง 2 ตันไหม ตกไร่ละตันไหม ทุกคนลองคอมเมนต์มาเลย อยากรู้ครับ ขายนะ ขายนา ขายข้าว 2 ไร่ คอมเมนต์มาครับ อยากรู้เหมือนกัน จะได้ถึงแสนไหม ผมจะได้ถึง 20,000 ไหมแปลงนี้ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ คอมเมนต์มาครับ อยากรู้เหมือนกัน บ๊ายบายครับ